สำบายดี ว้า ตัวพี่น้องค่ะ เบิ่งซอยข่อยแน่นี่ มันก็จะกระตกกระดอกกระเดียแท้ ตั้งแต่เมื่อวานตอนแลง บ่มีวันหยุด ตกอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตายแล้วข่อย ไปไสก็ยากเนาะ หน้าฝน เอา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่บ่อกุ้งนำกันเนาะ บรรยากาศบ่อกุ้ง มันอาจสิครึ้มแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝนตกเนาะ ดูดิ เมฆเพิ่นก็บ่เจืองจางไปไสเลย อาจสิมืดแน่จักหน่อยเนาะ ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหั่นละ ไผมักก็เบิ่งเด้อค่ะ ไผบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เด้อจ้า ไผเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ อันนี้ก็ช่องสาวแตเนาะค่ะเนาะ ช่องใหม่สาวแตเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ช่องเก่าเพิ่นตามสไตล์แม่น้องโบเนาะ เฮ็ดคือกันนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดให้ลูกสาว ฝนตก ฝนตก ตก ตกแต่บ่แฮงเด้อพี่น้องเด้อ มันสิแบบอ้าไปแล้วก็อ้ามาเนาะ ไปบัดนี้อันสิพาไปเบิ่งป่าหมากสาลีเนาะ บัดนี้เป็นแนวใด ไป โอ้ กะปูข่อยพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งกะปูใบไม้ข่อย ยังบ่ได้ชวนผัวไปใส่ไปดักเลาะปูใบไม้อยู่นี่ นี่ ปูใบไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ อ่ะ เกาะกันอยู่นำกะต่าจ้ะ เป็นตาหน่ายเนาะ ฝนนี่เนาะ พาเข้าสวนสาลีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาชมบรรยากาศตอนฝนตกนำกัน โอ้ย ทางก็ได้ เกือบขาดแล้วนะ <laughs> หมากสีดาก็เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ หมากสีดาก็ได้ เบิดเลย เด้ หมากสาลีเฮาก็ได้ เดี๋ยวไปยามเก็บก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้น่าสิแก่แล้วเด้พี่น้องเอ้ยนี่ ยุบละนี่เพิ่นก็ได้ น่าสิแก่แล้วล่ะ ปีนี้ดีแน่หน่อยหนึ่ง คือว่าบ่มีหนูมากินเนาะ กู้ปีละหนูแทะ นี่แตก คือบ่ใหญ่เนาะ ฝักมันเนาะ หมากสาลีพันธุ์นี่เนาะ บ่แม่นหมากสาลีอันนั้นเด้อพี่น้อง หมากสาลีข้าวเหนียว มันเลยฝักบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวมันแดดก็สิมาเก็บหมากสาลี ฝนยังตกอยู่ อันนี้หมากหยังพี่น้อง เคยกินอยู่บ่ ในฮั้วในสวนนี่หมากอันนี้ โอ้ย ยุง เขาเอิ้นหมากหยังเนาะ ทางบ้านเจ้า คนบ้านข้อยก็เอิ้นอีกแบบหนึ่งเนาะ เน่าบ่ บ่เน่า กินได้นะพี่น้อง หน่วยนี้ หน่วยสุกมันแซ่บและหวาน ต้องเบิ่งว่ามันแมงบ่ เข้าสวนมาหากินหมากอันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งหมากสาลีนำ เขาว่าเป็นยาเด้อพี่น้อง ต้นมันน่ะ แต่ขมมากเลยเขาว่า เขาว่าเป็นยาอีหยังบ่จัก ยาเบาหวานบ่ ปีนี้ก็แปลกอยู่ มันคือยาวงามอุลูดขึ้นแบบนี้ หมากสาลีก็ได้ คู่ปีเตี้ยๆ หนึ่งนะพี่น้อง โอ้ โดยหัวข้อย เดี๋ยวมันแดดก็จังสิมาหักเอาหมากสาลีมาต้ม ยังบ่ละหักเด้อพี่น้องเด้อ แดดพุ้นละจังสิมาหัก ปีก่อนปลูกอันฟักทองไว้นำเนาะพี่น้อง ระหว่างนี่ มันแปนเด้ปีที่แล้วนี่ มีหมากเอื้อสองหน่วย หน่วยบักใหญ่เฮียงเดียว คนลักไปหน่วยหนึ่ง คนลักไปหน่วยหนึ่ง เอาไว้ให้หน่วยหนึ่ง ยังดีเขายังเอาไว้ให้เจ้าของสวนอยู่ลูกหนึ่งเนาะ ก็เลยขอบใจเขาไป เขียนป้ายว่า ขอบใจเด้อที่จ่งไว้ให้หน่วยหนึ่ง ว่าจังซั่นนะ <laughs> เฮ็ดขำๆ ไปซื่อๆ ดอกค่ะพี่น้อง ขอบใจเด้อที่เจ้าเอาไปหน่วยหนึ่ง ยังจ่งไว้ให้ข้อยหน่วยหนึ่งว่า หมากถั่วก็หลายหลายได้ ปีที่แล้วข้อยปลูก ปีนี้ข้อยบ่ปลูกแล้ว ในมันอันนี้ บ่มันขึ้นในหมากถั่ว มันหล่น ข้อยบ่ปลูกปีนี้ เพราะว่าฮู้ว่าสิย้ายบ้านเด้ เถ้าแก่เพิ่นสิให้ย้าย ก็เลยบ่ปลูกหยังหลาย ย้ายไปแล้วก็คิดฮอดแหละที่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยละย้ายไปบ่อนใดบ่อนใหม่แล้วข่อยคิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดบ่อนเฮาหากินง่าย เฮ็ดหยังก็ง่ายนะ แล้วเฮาคิดฮอด อันนี้คือเดี๋ยวนี้ปลูกเบิดแล้ว หัวสิไค หัวสิคอกสิไคปลูกไว้เบิดพุ้น มาเบิ่งหมากกระเดือยเด้อพี่น้อง เคยกินบ่ลูกเดือย ข่อยปลูกเอาเด้ เบิ่งหญ้าเด้ อันนี้ก็กกหยังพี่น้องฮู้บ่นี่ บางคนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็ว่าหมากทุเรียนเด้อพี่น้อง บ่แม่นเด้อ อันนี้บ่แม่นต้นหมากทุเรียนเด้อ ให้เดาเอาว่าต้นหยัง ให้พี่น้องเพิ่นทายเบิ่งว่าต้นหยัง เพิ่นแนมมาแต่หนทางเพิ่นว่า ป๊าด ต้นหมากทุเรียนต้นนี้งามแท้ เพิ่นว่านะ ป๊าด หมากกระเดือยข้อยบ่เห็นนะ เกือบเหยียบ ว่าต้นหมากทุเรียนต้นนี้คืองามแท้ บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องทายเบิ่งว่าต้นหยัง แล้วข่อยสิตอบให้นะเม้นเด้อ ว่าต้นหยังเนาะ นี่หมากกระเดือยข่อยสิออกหมากเลยดิ นี่ ลูกเดือยข่อยสิออกหมากเลยดิ มีหลายต้นอยู่ มีต้นนี้งาม นอกนั้นก็หลองกระแหลงเบิด ในหมากถั่วดินก็ยังบ่ได้เป็นดอกพี่น้องค่ะ นี่บ่ได้เป็นใน นี่บ่ได้เป็นในมัน หมากถั่วดิน หญ้างามเบิด บ่ได้ตัดหญ้า เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเพเนาะ ก็เลยบ่ได้ตัด คันสิเสียมันก็เสียบ่ไหวแล้ว ถางหญ้าถางบ่ไหวแล้ว มันละคือคักแท้ ปลูกปีเดียวหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ข่อยปลูกปีเดียวหนึ่ง สิให้ลุงเรามาขุดย้ายไปบ้านเราพุ้นละ แล้วสิเอาไปอยู่สวนเราพุ้นละ ให้เรามาขุดเอาบัดหลัง งาม หาบ่ได้ ได้ใบมันเป็นยาได้ค่ะพี่น้อง ต้นอันนี้ใบมันเป็นยา ยารักษาอีหยังอีกละ เพิ่นเว้าค่ะ งาม งามแท้งามว่า ข่อยซื้อมากิน ซื้อลูกมันมากินแล้วข่อยเอาในมันมาเพาะ มันละได้ส่ำนี้เนาะ งามส่ำนี้ มีแต่คนว่าต้นหมากทุเรียน อ้าย มีน้ำแล้ว หมากแตงกะปลูก แต่บ่ออกหมากซ้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอก บ่มีหมาก ปีนี้หญ้าหลาย ยอมรับว่าหญ้าหลาย นี่ก็ของเครื่องปลูกของฝังข้อยก็ ตะไคร้เนี่ยก็หลายหลาย ปลูกเป็นแถวไป พี้ละหอยไข่ข้อยนะ ผู้ อ้อมเลย อ้อมสวนเลย หอยไข่ เสียดายพี่น้องเอ้ย ย้ายไปก็ได้ อันนี้ก็ผักมันต้นเนาะ เฮาอยากกินนึ่ง เฮาก็มาเอาไปนึ่งอยู่นำนี่เนาะ ไผเพิ่นอยากกินเพิ่นก็มาขอแล้ว เสียดาย โอ้ย หมากกล้วยก็ออกปีแล้วพุ้นพี่น้องค่ะ เสียดายแหละ มีแต่แนวเสียดายกันว่าย้ายแล้วก็ได้ เสียดายแหละ พื้นที่มันกว้าง ไอ้ปลูกหั่นปลูกนี่กิน พอย้ายไปอยู่บ่อนใหม่เนี่ย พื้นที่มันบ่กว้าง พื้นที่มันบ่กว้างแล้วมันแคบ และปลูกหั่นปลูกนี่ก็บ่ได้เนาะ มันแคบ นี่ยังว่าเฮาปลูกหั่นปลูกนี่กินได้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเนาะ พาชมสวนหมากสลาดสาลี บรรยากาศในบ่อกุ้งแล้วเนาะ เจอกันใหม่เด้อกับสาวแตชาแนล จั่งใดก็กดไลค์กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามให้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ